ราคาถูกด้วยนะคะ เพราะว่ามีระเบียง มีชั้นลอย มีห้องน้ำมีดาดฟ้าที่สำคัญ option เขาเยอะมากๆเลยนะ เราจะพาเดินวนก่อนหนึ่งรอบ แล้วเราจะเข้าในตัวบ้านนะคะคุณบูม นี่เลย โอ้โห อย่างเงี้ยดูดิ พอเปิดมาคือร่มเลยนะคะเนี่ยสามารถทำแคมปิ้งได้
เปิดได้อีกครับน้องเอ๋ เปิดได้ไหมครับเปิดทั้งหมดเลยครับ ด้านล่างเขาล็อกไว้หรือเปล่าครับอ๋อไม่ล็อกนะฮะนี่ครับเดี๋ยวให้น้องเอ๋เปิดนะครับโอ้โหท่านผู้ชมเท่มากไม่เคยเห็นนะน้องเอ๋เปิดสุดไปเลย นี่ฮะคือเพิ่งเคยเห็นนะว่าการดัดแปลงการดีไซน์เนี่ยเขาเป็นแบบอย่างเงี้ยโอ้โห สวยมากน้องเอ๋
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกพาท่านผู้ชมมาดูนะคะ บ้านนะคะน็อคดาวน์นะคะท่านผู้ชมแต่เป็นนะคะตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ มีขนาดกว้างอยู่ที่4เมตร80นะคะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ ประกอบไปด้วย 1 ระเบียง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและมีชั้นดาดฟ้าด้านบนด้วยค่ะ เราไปรับชมด้านในกันเลยค่ะ
มาครับท่านผู้ชมบ้านน็อคดาวน์หลังนี้นะครับเป็นสไตล์ตู้คอนเทนเนอร์นะครับหลายๆท่านอาจจะเคยผ่านมาแล้วนะว่าตู้คอนเทนเนอร์ต้นทุนมันถูกนะฮะแต่ตรงเนี้ยผมได้สอบถามพี่ช่างนะครับที่เป็นของบริษัทเนี่ยเขาแจ้งเลยนะว่าตู้คอนเทนเนอร์ 4-5 หมื่นแต่ท่านผู้ชมรู้ป่าว่า 4-5 หมื่นเนี่ย จะเป็นบุบเยอะแล้วก็มีสนิมนะครับในส่วนเนี้ยการลงทุนของเขาเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์นะครับขั้นต่ำ 7-8 หมื่นนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือผมสอบถามมานะท่านผู้ชมก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนว่าภายในบ้านเนี่ยเขากุสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ติดฉนวน PE ทั้งหมดนะครับ ตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยที่ท่านผู้ชมเห็นปะเดี๋ยวให้น้องเอ๋พาเข้าไปรับชมด้านในกัน
ตัวบ้านนะคะก็สามารถทำเป็นบ้านสวนร้านกาแฟนะคะ หรือว่าฟิตเนสได้เลยนะออฟฟิศก็ได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า ด้านนอกเราว่าสวยแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เพราะว่ามีระเบียง มีชั้นลอย มีห้องน้ำมีดาดฟ้าที่สำคัญ option เขาเยอะมากๆเลยนะ เราจะพาเดินวนก่อนหนึ่งรอบ แล้วเราจะเข้าในตัวบ้านนะคะคุณบูมค่ะ
ได้ครับ นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็น
โมเดิร์นนะคะเป็นหลังคาโมเดิร์นนะคะเฉียงขึ้นมานะคะ
ครับ
เพราะว่ากันนะคะกันแดดกันลมกันฝนได้หมดเลยค่ะ นี่ส่วนสีเขานะเป็นโทนสีแบบดำโมเดิร์นนะคะแล้วก็เป็นสีออก เขียวเขียวอะนะคะ เขียวเยี่ยวมาป่ะคุณบูมอันนี้
ครับเขียวขี้ม้านะครับ
<laughs>
นี่ฮะคือให้ดูเลยที่เขาบอกว่าเรื่องการบุบเนี่ยท่านผู้ชมนี่ขนาด 7-8 หมื่นนะแต่เราต้องเข้าใจนะว่าคำว่า ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขาขนส่งเขาอะไรเขาก็ต้องมีการบุบอันนี้คือที่เขาทำงานมานะครับว่าไว้สินค้านะฮะแต่เนี้ยเขาเลือกวัสดุที่มันดีที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าราคาถูกกว่านี้ก็อาจจะบุบเยอะกว่านี้แล้วก็เป็นสนิมเยอะกว่านี้ครับน้องเอ๋
ค่ะ แต่หลังเนี้ยหนูถามตู้คอนเทนเนอร์หลายๆที่อ่ะคือราคาสูงมากแต่หนูเห็นราคาเนี้ยถือว่าถูกเลยนะถ้าใครเงินเหลือก็ซื้อหนูก็ได้ <laughs> อยากได้เลยอะหลังเนี้ยคือแบบจริงๆถ้าบอกราคาไปลูกค้าบอกโอ้โหทำไมถูกจังอยากจะมาดูหน้างานที่นครนายกเพราะที่เนี่ยนะคะใกล้กับกรุงเทพและปริมณฑลสามารถวิ่งมาดูได้เลยหรือว่ามาพักผ่อนเหมือนหนูอะมาสวนลุงโชยใช่ไหมคะมาพักผ่อนเงี้ยก็ดูดิมาถ่ายม่านน็อคดาวน์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบสวยๆเลยค่ะ
ครับน้องเอกครับที่สำคัญนะครับทุกๆหลังเนี่ยพร้อมยกนะแล้วผมลืมบอกไปว่า2หลังนั้นน่ะของแถมเนี่ยภายในเขาให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นม่านหรืออะไร
โอ้โห
รวมทั้งหลังนี้ด้วยนะครับ
ค่ะสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นะคะก็คือทั้งหลังแบบนี้ก็คือสามารถยกได้เลยแล้วก็ของแถมที่เห็นอยู่ก็คือยกไปเลยจ้ะนะให้ไปเลย นะกับราคานี้ไม่ใช่ของแบบว่ามือสองนะท่านผู้ชมเป็นมือหนึ่งนี่แหละเขากำลังสร้างเพราะว่าเนี่ยเขาก็จะมีประกอบโครงเหล็กก็สร้างเรื่อยๆนะคะอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนหรือว่ากลัวช่างหนีนะคะก็ให้เขาไปสร้างหน้างานได้เลยนะคะตามขนาดที่เราชอบแต่ต้องดูปริมาณเยอะๆหน่อยนะเขาจะไปไม่ไปก็สามารถโทรสอบถามกันได้โดยตรงค่ะพอดีเราผ่านมาแล้วก็มารีวิวนะคะ
ครับ
นี่มีหน้า
ตรงนี้ก็จะฟรีค่าขนส่ง100กิโลเมตรแล้วที่สำคัญนะครับฟรีค่าติดตั้งในส่วนของฐานรากเนี่ย ลูกค้าจะต้องจ่ายเอง
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ไม่ได้คำพูดจากพวกเรานะครับอันนี้เป็นของเจ้าของที่เขาแจ้งไว้นะฮะ
ใช่ ค่ะเราสอบถามมาเพิ่มเติมเนาะก็ให้พี่ๆท่านผู้ชมด้านล่างนี่เป็นแบบโหตู้คอนเทนเนอร์คือหนามากเลยนะคุณบูมตรงนี้ ค่ะ อีกที่หนึ่งนะคะเป็นจุดของไฮไลท์เลยก็คือทางด้านนี้นะหนูชอบนะก็คือสามารถเปิดเป็น open ได้ open ตรงนี้ก็สามารถแบบว่าสมมติไปทำเป็นร้านกาแฟหรือร้านคาเฟ่ก็ยังมีเก้าอี้หรือว่า camping อะไรมานั่งตรงนี้ได้อีกนะเพราะว่าเขาเปิดตรงนี้ได้ค่ะคุณบูม นี่เลยโอ้โห อย่างเงี้ยดูดิ พอเปิดมาคือร่มเลยนะคะเนี่ยสามารถทำแคมปิ้งได้
เปิดได้อีกครับน้องเอ๋ เปิดได้ไหมครับเปิดทั้งหมดเลยครับ ด้านล่างเขาล็อกไว้หรือเปล่าครับอ๋อไม่ล็อกนะฮะนี่ครับเดี๋ยวให้น้องเอ๋เปิดนะครับโอ้โหท่านผู้ชมเท่มากไม่เคยเห็นนะน้องเอ๋เปิดสุดไปเลย นี่ฮะคือเพิ่งเคยเห็นนะว่าการดัดแปลงการดีไซน์เนี่ยเขาเป็นแบบอย่างเงี้ยโอ้โห สวยมากน้องเอ๋
ค่ะ นี่เลยบางท่านเนี่ยหนูแบบขนาดหนูมาถ่ายรีวิวนะพี่เขาบอกว่าขับรถมาตั้งหลายวันแล้วตั้งหลายคือแบบไม่กล้าเข้ามาถามแต่นี่เลยค่ะเป็นเราเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งบางท่านนอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วอยากได้บ้านแบบนี้ไม่กล้าถามนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าถามแต่กล้าคอมเมนต์กันในเราก็เลยแบบตะลุยแล้วก็ถามให้ท่านผู้ชมเลยค่ะนอนอยู่เฉยๆแต่ก็มีแบบบ้านสวยๆอย่างนี้ให้รับชมนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ
ใช่ครับที่สำคัญนะครับน้องเอ๋บ้านทุกๆหลังนะครับจะแพงจะถูกอยู่ที่ท่านผู้ชมนะทางเราก็รีวิวเป็นไอเดียเท่านั้น
ใช่ ใช่
คือเอาง่ายหาบ้านน็อคดาวน์ให้กับท่านผู้ชมแหละแล้วก็หาช่างให้กับท่านผู้ชม
ค่ะ
การตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่ที่พี่ๆท่านผู้ชม
ใช่
ราคาถูกราคาแพงไม่ได้อยู่ที่เรานะครับ
ใช่ จะสร้างไม่สร้างถูกแพงไม่ได้อยู่ที่เรานะคะอยู่ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างนะคะเราก็ทำเต็มที่เราเพราะเราเป็นช่องรีวิวบ้านบางท่านโทรมาปรึกษาเราเรื่องจะซื้อบ้านเราไม่ได้ยุ่งกับตรงนั้นเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับแล้วก็เบอร์ผมจะใส่ไว้ให้ทุกๆหลังเลยนะมาครับเรามาเริ่มต้นที่ระเบียงกันก่อนนะฮะก็เดี๋ยวให้น้องเอกเข้าไปยืนระเบียงเนี่ยเขามี ราวกันตกนะครับสีดำนะครับด้านบนเนี่ยเป็น นะครับหลังคาเมทัลชีตติดฉนวน PE นะฮะ
ค่ะ
ก็ขนาดระเบียงเนี่ยขนาด 2.6 นะครับยาวไป 6 เมตรเลยนะครับแล้วก็กั้นผนังด้วยสไตล์ล้อแบบนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชม
นี่ค่ะ กั้นแบบว่ากั้นแดดกั้นลมก็ได้เหมือนกันอันนี้ทำเป็นแบบแนวคาเฟ่ในออฟฟิศนะคะหรือว่าเป็นสามารถร้านตัดผมร้านอะไรคือได้หมดเลยนะยกไปตั้งหรือว่าบ้านสวนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าระเบียงกว้างมากนะแล้วก็เย็นด้วยค่ะปูกระเบื้องเนี่ยไซส์40x40นะคะลายสวยด้วยค่ะท่านผู้ชมนี่ลายนี้เลยเข้ามาค่ะคุณบูม
นี่ครับ ครับ นี่นะครับแล้วก็
สามารถเข้าออกได้สองฝั่ง
จะให้ท่านผู้ชมดูผลงานก่อนแล้วเราจะแจ้งราคานะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงกับราคาท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ด้วยนะว่าถูกหรือแพงนะครับ
ค่ะ หรืออยากจะให้พวกเราถ่ายที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะถ้ามีโอกาสเราก็จะได้ไปถ่ายค่ะหรือว่างานสปอนเซอร์ก็สามารถทักกันมาได้เลยนะคะ
ครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเป็นนะครับกระจกนะครับบานเลื่อนสไลด์เป็นสั่งตัดทั้งหมดเลยนะครับน้องเอ๋
ค่ะ ภายในค่ะสำหรับห้องโถงค่ะท่านผู้ชมค่ะมีความกว้างอยู่ที่2เมตร40นะคะยาวไปถึงห้องน้ำเลย6เมตรค่ะ ปูกระเบื้องนะคะลายไม้นะคะลายไม้เป็นกระเบื้องยางนะคะท่านผู้ชมสีน้ำตาลนะส่วนภายในเนี่ยจะแบ่งแบบเป็น2 step นะคะ2สีคือเป็นสี loft นะคะด้านหน้าทางเข้านะคะแล้วก็สีขาวทางด้านนี้ก็เป็นลายไม้ด้วยค่ะคุณบูมนี่เหมือนไม้ระแนงนะคะสีขาว
ครับ โหท่านผู้ชมแน่นมากเลยนะนี่ฮะผมชอบเพราะว่าเขากุแผ่น PE ด้านในถือว่า
ค่ะ
ให้ออปชั่นลูกค้าถือว่าเยอะนะฮะ ครับ
ภายในนะคะก็จะมีเป็นปลั๊กใช้งานค่ะปลั๊กใช้งานนะคะ1 2 3 จุดค่ะแล้วก็มีสายนะคะนี่สำหรับแอร์ด้วย
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวให้น้องเอ๋เปิดหน้าต่างให้ดูหน่อยฮะว่าเป็นแบบไหน
ค่ะ ส่วนหน้าต่างนะคะจะมีบานนี่ค่ะสามารถแบบบานผลักนะคะผลักได้เลย อันนี้ก็คือแบบไม่ค่อยได้ผลัก
อ่าฮะ
นี่ค่ะ มีบานผลักแล้วก็บาน fix นะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบานแบบเปิดหน้าเปิดกลางเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเปิดประมาณนี้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบาน fix นะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะถ้าเราเปิดตรงนู้นทุกอย่างก็จะแบบ flow มากขึ้นนะคะดูกว้างดูโถงแล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากๆราคานะคะมีระเบียงมีห้องนอนมีห้องน้ำมีที่ล้างหน้านะคะรวมถึงชั้นลอยด้วยดาดฟ้าด้วยนะคะสกายวอล์กก็อยู่ที่ 275,000 บาทค่ะคุณบูม
ถูกนะ
คุณบูมว่าถูกหรือแพงคะ
สำหรับผมว่าถูกนะกับวัสดุแล้วก็ detail ในการออกแบบบ้านของเขาผมว่าโอเค
ค่ะหรือว่าพี่ๆมองเห็นว่ายังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันไว้นะคะเบอร์โทรศัพท์น้องเอกจะใส่ไว้ให้สามารถโทรสอบถามนะคะกับเจ้าของบ้านน็อคดาวน์ได้โดยตรงเลยนะคะ นี่เลยค่ะโซนแรกที่เราจะพามารับชมนะคะก็จะเป็นบริเวณของอ่างล้างหน้า <laughs> อ่างล้างหน้าค่ะนี่อ่างล้างหน้านะคะเป็นลายหินอ่อนมีก๊อกน้ำนะคะตรงนี้เป็นหน้าต่างเราเขาเรียกว่าเปิดผลักด้วยนะส่วนด้านนู้นก็จะมีแบบบริเวณของไฟแต่ยังไม่ติดตั้งนะคะมีเบรกเกอร์ไฟด้วยนะคะนี่มีแอร์มีปลั๊กนะคะบัวรอบนะคะเป็นสีขาวส่วนด้านนี้นะเป็นกระจกสองหน้าส่องได้ทั้งตัวเลยคุณบูมส่องแบบได้ดูเลยว่าเอ้ยเราสวยไหมวันนี้ก็คือทำเป็นเหมือน ร้านเสริมสวยก็ได้ร้านตัดผมก็ได้เราเห็นหน้าเห็นหลังได้หมดนะคะหรือว่าเป็นห้องนอนก็ได้เหมือนกันตรงนี้
ใช่ ครับตื่นมาก็อาบน้ำอะไรเราก็ส่องกระจกได้เลย
ทั้งตัวด้วยนะเนี่ยเขาให้แบบฟูๆแบบนี้ไปเลยนะคะกับราคานี้หนูว่าคุ้มนะคะส่วนด้านนี้ที่เราเห็นอยู่สามารถเปิดเลื่อนได้นะคุณบูมเป็นห้องน้ำ
ครับ ครับ
ว้าวมากนะคะ
ไหนลองเอ๋ลองเปิดให้ดูหน่อยฮะ
นี่เลยค่ะ
แล้วส่วนกระจกเปิดได้ไหมครับน้องเอ๋
ส่วนกระจกเหรอคะเป็นบานพลิกค่ะคุณบูม
อ๋อครับ
สามารถเลื่อนเปิดได้แต่มาดูในห้องน้ำเขาก่อนนะคะคุณบูมสวยมาก สวยตรงที่ปูกระเบื้องเนี่ยเป็นลายเดียวกันกับด้านหน้าระเบียงนะคะมีชักโครกนะคะมีฟอร์เดนรวมถึงปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยเขาแบ่งแบบว่าเป็นโทนแบบอันนี้สามารถเป็น prop ถ่ายรูปได้เลยไหม <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นผนัง loft ทั้งสองฝั่งนะคะมีบาน fix ด้วยนี่ความหรูหราของหน้าต่างเขาห้องน้ำคุณบูมคือหรูจริงๆนะคะสามารถเปิดผลักแบบนี้ได้ด้วยนะคะตรงนี้ หลังนี้ใครชอบมายกได้เลยนะคะ อีกโซนหนึ่งที่เราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมก็คือบริเวณของสกายวอล์กด้านบนค่ะ
ครับไปเราไปดูสกายวอล์กด้านบนกัน
เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ 270,000 บาทนะครับท่านผู้ชมนะฮะผมว่าโอเคเลยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับบันไดขึ้นเนี่ยเขาเป็นบันไดไม้ใช่ไหมน้องเอ๋
ใช่ค่ะอันนี้ก็เชื่อมบันไดเหล็กค่ะแล้วก็จะมีแผ่นเดินบันไดนะคะของขั้นบันไดเป็นไม้ค่ะ
โอเคครับให้น้องเอ๋นำขึ้นไปเลยครับท่านผู้ชม นะครับ
ชอบนะชอบในความเชื่อมของเขาอะแล้วก็หลังคาของเขากับสกายวอล์กด้านบนอะคือไม่ได้เชื่อมต่อกันคือแยกนะคะแยกกัน แล้วด้านบนที่เราขึ้นมาก็จะมีการราวกันตกด้วยค่ะ ความกว้างนะคะของ ดาดฟ้าด้านบนเนี่ยอยู่ที่2เมตร40ค่ะยาวที่6เมตรคุณบูม ค่ะ
นี่ฮะก็คือคร่าวๆประมาณแบบนี้เลยท่านผู้ชมด้านบนก็ปูกระเบื้องด้วยนะครับเนี่ยฮะเราสามารถเอาไปตั้งแล้วเราแบบบ้านสวนหรือว่าบ้านอยู่เนี่ยมองวิวไปได้เลยนะบรรยากาศแบบนี้ นะครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับโอเคนะฮะท่านผู้ชมมีราวกันตกด้วยคลิปวิดีโอนี้จบลงไปแล้วผมกับน้องเอ๋ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับกดกระดิ่งเลยนะครับที่สำคัญถ้าคลิปเราดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืม thank you ให้พวกเรานะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนด้วยนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บภาพเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมได้รับชมก่อนค่ะวันนี้น้องเอกกับน้องบูมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ